สวัสดีครับ พามาดู การ หาน้ำใช้ <laughs> โน่นเลย นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ผมเลยมันโดนทะลุ
ปิดไป กันทรายเข้าใช่ไหม
กันหิน
กันหินกันทรายไปอุด
มันซื้อหลายที่อ่ะมันเป็นซื้อจากไอ้หญิงด้วยแล้วก็หามัน คนมา เดี๋ยวจะไปซื้อที่หนอง
เอาหมุน
มันดม มันดมกาวไม่ชื่นใจเวลา
อืม
ปากเกาสะท้อนแดดอะ
สามท่อนผ่านไปแล้ว ผมก็จำแต่เมตรจำว่าท่อ พี วี ซี มันท่อนละสี่เมตรไง สี่สี่สิบหกใช่ไหมมันมีโผล่มาประมาณสองเมตร อันนี้มันสี่ท่อนอ่ะ
กี่ท่อน
สี่ท่อน ผมเรียกเป็นวาผมคิดไม่ทันจริงๆนะต้องคำนวณกัน มันสี่ท่อนสิบหกเมตรไงแล้วก็เหลือ
อืม
เหลือที่เห็น แปด แปดวาเจ็ดวา
เดินสายไปเลยนะ
อืม ประมาณเจ็ดวาแล้วมั้ง
สายจากเนี่ยไป
ทรายเนี่ยทรายแบบเนี้ยที่ที่บ้านมีน้ำอยู่
สายน้ำสายเนียน
อืม เป็นไงร่างกายแข็งแรงดียัง
เริ่มดีแล้ว
อ๋อ รักษาสุขภาพเด้อ กำลังทดสอบน้ำอยู่ มันก็มีน้ำปอดๆแป๊ดๆออกมานะ ผมเองยังดูไม่เป็นนะครับว่าน้ำมีไม่มีประมาณไหน แต่ที่รู้ๆมีน้ำออกมามั่งแล้วล่ะ ประมาณสิบสี่เมตร ประมาณสิบสี่เมตรนะครับที่เจาะลงไป น้ำผิวดิน เป็นน้ำบาดาลหรือยังไม่แน่ใจนะ ล่มเดี๋ยวเอาไอ้นี่เดี๋ยวเอาน้ำใส่ล้าง อันนี้ปกติจะเป่านานไหม
ก็
ขั้นตอนมันอ่ะ
จะให้น้ำใสอะ
อ๋อ
ถ้าน้ำใสแล้วขึ้นแบบเนี้ยขึ้นไม่ขาดแสดงว่าน้ำพอ
อ่า อืม นี่ครับ
เพราะถ้าคือเหมือนกับว่าเราเอาน้ำที่เราใช้เจาะเนี่ยออกมาหมด
อ่าอ่า
แล้วก็จะเป็นน้ำใหม่ขึ้นมาแทน
ครับ
น้ำใหม่ก็คือจะเป็นน้ำใต้ดินละ
อืม ตอนนี้น้ำที่เราเราเราเอาลงไปน่าจะหมดแล้วมั้ง
ใกล้จะหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราก็จะ วัดระดับน้ำดูอีกทีว่า
อืม
จากผิวดินลงไปถึงน้ำลึกแค่ไหนแล้วมีน้ำอยู่ในท่อแค่ไหน
อืม
สามารถพอที่จะ สูบขึ้นมาใช้ได้ระดับไหน
ครับ ที่เรารู้มีน้ำอะเนาะ มีแน่นอนน้ำตอนนี้ เจอน้ำ แต่ปริมาณยังไม่รู้
เดี๋ยวต้องดูเช็คดูอีกที
อืม เพราะตอนตอนนี้ตอนนี้ลงไปมีแต่ลมอะเนาะ นี่ลูกทีมนี่หัวแก้วหัวแหวนเลยป่ะเนี่ย
ก็
ทั้งสองคนเนี่ยหรือเวียนเวียนกันอยู่
หลาน หลาน
หาหาหาด้วยกันอยู่
<laughs> หลานก็ญาติญาติกันในหมู่บ้าน
อ๋อ ครับ
ลูกพี่ลูกน้องอันนี้ก็หลาน
อ่าอ่า
ดึงบนได้เดี๋ยวลองให้ดูเลยก็ได้
อ๋อเอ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 อ
สูบลงไปเลยก่อนดูปริมาณ
ครับ ดูปริมาณน้ำ
ถ้าน้ำมันดีจริง
อืม
สมมุติว่าถ้าน้ำมันดีจริง
อืม
เราก็ลงเสมอได้
ใช่
มันต้องดูที่ปริมาณน้ำก่อน ว่าเออเราต้องดูว่าเออตรงนี้นะมันอาสามารถเนี่ย บางคนเขาก็ใช้ submerse หย่อนเลย submerse นิ้วขนาดเนี้ยนิ้วครึ่ง
ฮะ เอาจริงนะเนี่ยเนาะ
ไม่เอาก็ไม่เสร็จไง
<laughs>
สายก็แข็งหน้าดูแล้ว มาได้
เล่นกับปั๊มสุญญากาศนี่ยอมใจเลยเนี่ยผม
<laughs> บ่อไหนนะ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
หลานหลาน
เร็วๆน้ำมันขึ้นแล้ว
เอา
นะเดี๋ยวน้ำมันไหลออกมาเองแล้ว <laughs> กำลังปั๊มน้ำขึ้นเพื่อจะทดสอบน้ำ นี่เลยพ่วงสายยาง
น้ำมาแล้ว
เอา
เออเดี๋ยว
<laughs> ก็กลัวอยู่เมื่อกี้ว่ามันน้ำจะขึ้น อันนี้ต่ำสุดยัง ต่ำต่ำสุดหรือยังเครื่องรอบต่ำสุดยัง
รอบต่ำครับ
อ่าต่ำสุดแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอให้น้ำใสก่อน ออกได้หน้าสาม ได้เต็มหน้าสามเลย
เนี่ยนะ เนี่ยนะ ปาด
ไหน
ข้อต่อนี่มันเท่าไหร่หนึ่งจุดห้าป่ะข้อรถอ่ะ
อันนี้เหรอ
นิ้วครึ่งป่ะ
อันนี้หน้าสอง
หน้าสองเหรอโอ้ โอ้หน้าสองนี่
เข้ามา
มา
ทรายกำลังขึ้น
พอได้พอได้ อันนี้ท่อน
ถ้าพี่เอาเครื่องมาตั้งทันพี่ก็ไม่ตายแล้วล่ะ
<laughs> อ่า อันนี้หน้าสามใช่ไหม
ครับ ฮะ
หน้าสามน้ำเต็ม โอ้ สุดยอดสุดยอด ยิ้มออกเลยแบบนี้
อันนี้ก็ทำนาสบายแล้ว
ยิงดิ
ครับ
เออ
นี่ออกได้หน้าสามเต็มอ่ะ
อืม
เอ๊ะน้ำมันเป็นสายน้ำใต้ดินสายน้ำได้ยังไง สันนิษฐานสันนิษฐาน
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นนะ
น้ำใต้ดินเองเลย
น้ำใต้ดินนะนี่
อืม
ถ้า
ก็มันไปเจอทรายช่วง หกวากว่า
เหรอ
อืม จะได้เจ็ดวาสองศอกมันก็มีทรายประมาณสี่ถึงห้าศอก
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วน้ำก็เยอะเองกันเนี่ย ถ้าน้ำมันยาว
อย่างนี้เรียกน้ำบาดาลได้ไหม
ครับ
ได้น้ำบาดาลบ่บาดาลนี่
เป็นน้ำบาดาลนะเพราะมันเยอะใช่ไหมน้ำมันออกเยอะ
นะนอนมากเลยนะนอนอย่างเดียวคือน้ำบาดาลอย่างเดียว
อ๋อบาดาลมันมี
คือถ้าเลยเลยช่วงสามวาไปแล้วเนี่ยจะเป็นน้ำบาดาลละ
เออ
น้ำบาดาลนะ
ไม่ถ้าถ้าปั๊มดีๆอ่ะอย่างถ้ามีอย่างเป็นฮอนด้านะ
อ่า
ต่อแบบนี้เลย
อ่า
ต่อแบบนี้เลยไม่ต้องอะไรนั้นแล้วแค่กรอกน้ำก็ถ้าปั๊มดีๆมันดึงขึ้นเลย
อ่า อ่า
ลองหลายแล้ว
ผมผมมีฮอนด้าอยู่สองเครื่องอ่ะตอนนี้
ครับถ้าเป็นฮอนด้าดึงสบายเลย
แบบเนี้ย
เออ
เพราะปั๊มของ Honda เนี่ย แรงดูดดีกว่าปั๊มพวกนี้เยอะ
อืม แรงแรงหน้าสามโคตรแรงเลย
เออ
มันดันหน้ามาทีเบะลากสายยางไม่ไหวอ่ะ
แล้ว แล้วประหยัดน้ำมัน
เออ
ครับ
ประหยัดน้ำมันเลยแล้วเสียงมันจะนิ่มกว่านี้เยอะ
เสียงเนี่ย
<laughs> นี่ฝาสูบก็รั่วแล้วอะไรแล้ว แย่เต็มทีแล้ว
เฮ้ยสายแล้วเฮ้ย สุดยอดเลย ได้น้ำสามนิ้วเต็มๆครับ ในระดับ น้ำ ประมาณสิบสองเมตรถึงสิบสี่เมตร วันนี้ประสบผลสำเร็จ
บ่อสุด กระชากตายเมื่อกี้ ฮะ
มันหลุดหรือว่าไง
ฮะ
หลุดหรือว่ามันยุบลงไป
มันยุบ
หยุดตามลุบยุบตามกันไปใช่ไหม เป็นไงช่างแบบนี้ก็หายเหนื่อยเนาะ เดี๋ยวมีคิวต่อไปอีกหลายบ่อเลยเนี่ย <laughs>
ถ้าจะนั้นอ่ะ ใช้พลังงานก็ได้นะครับ submerse ได้เนี่ย
อ่าอ่า
submerse สองนิ้วสบายเลย
ครับ
submerse หน้าสองอะสบายเลย submerse หน้าสอง กับแผงพลังงานประมาณสี่แผง submerse brushless
อืม
งบประมาณอยู่ที่ประมาณสองหมื่นต้นๆ
ก็มีแผนอยู่เหมือนกันเถอะ
เราพอสูบปุ๊บก็ เอาลงสระไว้ตลอด
ละเนี่ย นู้นน่ะไหลไปถึงนู้นน่ะ
เอาลงสระเลย
หัวนานั่น
อืม เห็นน้ำลายน้ำลายอยู่ใจก็ดีๆเนาะก็น้ำลาย ต้นไม้ก็ทำทำชุดเด่น
รอดตายหมดอ่ะ
ทำแท่งส่งทำแท่งส่งสักอันนึง
นานไปเรื่อยเลย
ถ้า
นะ
ก็ดีครับ
สายแท่งก็ไหลลงมาเลย
อันนั้นไม่ยากหรอก
ฮะ
ถ้าน้ำใต้ดินมีไม่ยาก
เออ
ไม่ยาก
เราดึงลากไปเลยไง
เดี๋ยวคนเช่าเขาหาวิธีเองแหละ <laughs> ผมผมหาทุนขุดให้ก่อนตอนนี้เจาะให้ก่อน
อ่าดักพุทธใจก็มันไม่มีมานี้อะไรเลย
อ่า booking ช่างยอดไว้นี่แหละ
อ่ะ
ช่างยอดเบอร์โทรเลยนะ
ศูนย์แปดเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเก้าแปดหก
ครับผม
มันมันจะลงทุนทีเดียว
เออเจ้าของเขาจะลงทุนให้นิดเดียววัน
แล้วแต่แต่มันก็จะว่าไป
ของหนาเนี่ย
ถ้าไปทางพิจิตรมีปัญหาเริ่มมีปัญหาแบบพวกพลังงานแสงอาทิตย์
ทำไม
แผงหาย
นี่แหละ นี่แหละที่
นี่แหละนี่แหละ
ที่ผมถามตลอดไงว่าคนเช่ามีบ่อแล้วเอาน้ำขึ้นเองได้ไหม
ได้ต้องทำสลีเลย
เดี๋ยวโอนตังค์ให้เลย
นี่แหละ
น้ำใสเริ่มมาแล้วโอ้ย สมหวังสักที